อันนี้ก็คือผักชีล้อมฝรั่งที่เขาเก็บมาเนาะจ้ะพี่น้องสิแกงใส่หน่อไม้จ้ะพี่น้องแกงใส่หน่อไม้แทนผักกระแยงเนาะค่ะหอมแซ่บคือกันจ้า นี่ มาเบิ่งแกงหน่อไม้เขาค่ะ อุ้ยผุนซื้อหน่อไม้มากระปุกหนึ่งจากร้านเอเชียเนาะค่ะ นี่ ปรุงเรียบร้อยจ้ะนี่ใส่เครื่องในไก่น้ำจ้ะนี่โอ้ยคักขนาดจ้ะ ปรุงเรียบร้อยตำข้าวเบียร์ตำพริกใส่น้ำปลาร้า ชูรสเกลือใส่เนาะจ้ะ ใส่เครื่องในไก่น้ำนี่พอดีได้เครื่องในไก่มาแพ็คนึงจ้ะ อืม อันนี้ก็คืออัน ต้นหอมใหญ่เนาะค่ะซอยไปน้ำค่ะ ซอยใส่แกงใส่น้ำกันค่ะ ที่เด็ดของเขาก็คือผักชีล้อมฝรั่งเนาะจ้า ซิมรสก่อนค่ะซิมรสได้ทีเราก็จะค่อยใส่ผักชีล้อมฝรั่งค่ะ อืม นัวแล้วจ้านัวแล้วจ้า หน่อไม้กระปุกหนึ่งเนาะค่ะหน่อไม้ที่เขาอั่น นี่มากับน้ำยานางเลยเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็มาใส่เครื่องเพิ่มเอาค่ะ รสชาติได้ทีเราใส่ผักชีล้อมฝรั่งลงไปจ้ะพี่น้อง นี่ ทีเด็ด อืม ผักขนาด อาหารอีสานอยู่ต่างแดนเก็บผักป่าใส่ลงไปจ้ะ นี่ <coughs> อาหารอีสานอยู่ต่างแดนผักป่าในต่างแดนแกงหน่อไม้ ใส่ผักชีล้อมฝรั่ง นี่ ไปค่ะไปกินกันเลยจ้า
มาจากวันนี้มากินนำกันค่ะแกงหน่อไม้ใส่ผักชีล้อมฝรั่งเนาะค่ะ แซ่บๆเหมือนกันค่ะพี่น้อง อากาศก็เริ่มดีแล้วจ้ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนที่เข้ามารับชมด้วยค่ะ มากินแกงหน่อไม้นำกันค่ะพี่น้อง กับข้าวเหนียว ส้มหมู ส้มหมูมาแก้มน้ำจ้ะ เฮ็ดเมื่อคืนนี่เนาะค่ะ นี่ ส้มหมูมากินน้ำจ้า ลุยกันเลยค่ะ ก็สิส้มพอดีแล้วล่ะจ้ะนี่ อืม อืม พอดีกินแล้ว ใส่มือตุ่มสิรถพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตนะจ๊ะ มีแจ่วพร้อม แจ่วพริกดิบ หอมอยู่ หอมแซ่บ คือว่าอะไรจะเดี๋ยวแต่ผู้มักเนาะค่ะ บางคนไปกินบ่เป็นแต่ว่าขิว แล้วแต่ความชอบจ้ะ ส่วนตัวสิว่าหอมนะจ๊ะ คล้ายๆผักชีล้อม ไทยแลนด์ ใครเคยกินผักชีล้อม กินกับลาบกับก้อย ส้มหมูส้มพอดีกินเลยนี่ ส่ำนี้กำลังพอดี คันได้กินข้าวเผ็ดๆนี่มาดูได้น้ำหูน้ำตานี่ อืม เผ็ดลูกโดด เอ๊ะกินแต่ผักเบิดแล้วบัด เข้ากันอยู่จ้ะแกงใส่หน่อไม้คือว่าล่ะจ้ะแล้วแต่ความชอบ ลางคนไปกินบ่เป็นก็สิว่าเหม็นคือว่าล่ะจ้ะ เฮาเพิ่นว่าหอม อืม เดี๋ยวกินต่อนะจ้ะพี่น้อง แซ่บ บ่ทันอิ่มเด้จ้ะพี่น้อง สิกินต่อหลังคลิปนะจ้ะ ไปเลยจ้ะ